สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะ วันนี้ผมเอารถ LT มารีวิวคันหนึ่งนะครับ AMX 1357 นะครับ คันนี้เป็นคันหนึ่งที่เหมือนกับ Wargaming พยายามจะ ให้มัน rare อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเอามาขายนี่ก็ไม่ได้บ่อยมาก แล้วก็เวลามาขายทีนึงเนี่ย มันจะมาเป็นแพ็คนะครับ เดี๋ยวจะไปให้ดูในเว็บไซต์ อย่างในวันที่ผมเอามารีวิวนี่ก็จะมีแค่ 2 แพ็คเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นแพ็คการซื้อที่ดีที่สุดแพ็คหนึ่งอันนี้ 2,068 บาทนะครับ อีกแพ็คหนึ่งก็จะเป็น แพ็ค อัญมณีนักสะสมนะครับ อันนี้ก็ 1,259 บาทนะผมจะให้ดูแพ็คถูกนะครับ มันมีแค่นี้เท่านั้นนะ2แพ็คเท่านั้น แพ็คถูกเนี่ยแพ็ค 1,200 เนี่ยเอาจริงๆ มันก็ไม่ถูกนะ เพราะว่า 1,200 เนี่ยคือซื้อ Heavy Tank Tier 8 ได้เลยนะครับ มีอะไรให้บ้างนะครับ ก็จะมีรถ 1 คันนะครับ มีพลรถ 100% แล้วก็ลงรถ1โลงนะครับแล้วก็มีบูธให้นะครับ เป็นบูธค่าประสบการณ์ 200% นะครับ 15 อันเป็นเวลา 1 ชั่วโมง แล้วก็โบนัส 15 อันสำหรับภารกิจ คูณ 5 ของ AMX 1357 แล้วก็ยังมีทองให้อีก 6,000 นะครับสำหรับ เงิน 1,259 บาท 1,259 บาทก็แพงนะ แพงอยู่นะครับ ซื้อ Heavy Tank Tier 8 ได้เลย นะแล้วก็ไม่มีลายด้วย อันนี้คือไม่มีลาย คือตัวนี้มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็น AMX 1357 GF นะครับ ซึ่ง มันจะมีลาย GF เป็นลายอยู่ด้านข้างตรงนี้ เป็นลาย GF เลย ซึ่งอันนั้นคือ rare จริงๆหาซื้อไม่ได้แล้ว ตอนนี้หาซื้อไม่ได้แล้วนะ ก็จะเหลือเป็นแบบนี้ 1,259 บาท 1,260 นั่นแหละ ประมาณนั้นนะครับ ถามว่าแพงไหม แพงอยู่ แพงอยู่ แต่ว่าได้ทองมาด้วยนะ 6,000 ก็อันนี้ก็แล้วแต่ว่า แล้วแต่ทรัพยากรของแต่ละคนประมาณนั้น จริงๆคันนี้ผมเคยเอามารีวิวไปแล้วนะครับ แต่ว่านานแล้ว แล้วช่วงนี้เอามาขายอีก ก็เลยเอามารีวิวอีกรอบหนึ่งซะเลยนะครับ ก็ จะมาให้ดูกันว่าในยุคนี้นี่ใส่อุปกรณ์อะไรกันดี แล้วก็เล่นเป็นยังไงบ้าง คุ้ม กับเงินที่จะเสียไปไหม 1,200 หรือว่า 2,000 เนี่ย มันเยอะอยู่นะครับ ก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ในอุปกรณ์ก็คือแน่นอนมันเป็น LT ต้องใส่กล้องนะ กล้องเคลือบผิวเลนส์อันนี้ผมเลือกเป็นกล้องเคลือบผิวเลนส์เพราะว่าวิ่ง spot ได้อะไรได้นะครับ และอีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้จริงๆก็คือปรับเสถียรครับ เพราะว่าปืนเนี่ยมันเป็นปืน autoload ที่มี การกระจายเป้าสูงนะครับ บานออกแบบเต็มๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวปรับเสถียรเนี่ยจะช่วยได้เยอะ ซึ่งถ้ามีสีชมพูหรือว่ามีสีม่วงก็ใส่ให้มันเลยเต็มที่นะครับ อันนี้จะช่วยได้จริงๆนะครับ ยิ่งเป็นสีเนี่ยจะยิ่งดีมาก ส่วนอีกช่องหนึ่งเนี่ยก็แล้วแต่บางคนอาจจะไปใส่พัดลมก็ได้นะ หรือว่าใส่อย่างอื่นก็แล้วแต่แต่ว่าผมเลือกที่จะใส่เทอร์โบเพราะว่ามันเพิ่มกำลังจำเพาะให้ออกตัวเร็วขึ้น เพราะว่าเวลาเล่นปกติแล้วเนี่ย เวลาออกตัวเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันออกช้าๆหน่อย ผมไม่ค่อยถูกใจ ขนาดใส่เทอร์โบเข้าไปก็ยังแบบไม่ได้ออกตัวปุ๊ดปัดอะไรเท่าไหร่นะประมาณนั้นก็เลยใส่เทอร์โบให้มันไปนะครับเอามาดูที่พลรถมี 3 คนครับ มีผู้การมีพลปืนแล้วก็พลขับ 3 คนเท่านั้น เพราะฉะนั้นพลรถควรจะมี skill อย่างน้อย 3 แถวเลยนะอย่างน้อยเลยนะ มีพี่น้องร่วมรบมีพรางเนี่ยต้องมีนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นผู้การก็ต้องมี sixth sense นะครับ อันนี้เป็นพลปืนนะครับ ของผมก็จะมีพรางแน่นอนนะครับ แล้วก็มีตัว snapshot หรือว่ายิงเร็วนะครับ ส่วนพลขับผมก็พรางแน่นอน แล้วก็มีการขับขี่อย่างนุ่มนวลนะครับ หรือว่า smooth ride แล้วก็มีการขับขี่ในทางวิบากด้วย off road driving นะครับ ก็ถ้ามีเยอะก็ยิ่งดีอยู่แล้วนะในส่วนของ พลรถเพราะว่ามีแค่ 3 คนเท่านั้นนะครับ เรามาดูกันที่ปืนนะปืนก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เป็นปืน tier 6เท่านั้นนะครับ เป็นปืน tier 6เท่านั้นนะเพราะว่ามัน เจาะเกราะอยู่แค่ 143 นะครับ 143 แต่ว่าด้านข้างอะไรเงี้ยได้อยู่ แต่ว่าเวลายิงจริงๆเนี่ย ถ้าเป็นลูกธรรมดาเนี่ยมันจะปลิวปลิวมากเลย มันไม่ค่อยเข้าเป้านะครับ แล้ว damage เฉลี่ยต่อนัดอยู่ 90 แต่ว่าใน1 magazine เนี่ยมี 8 นัด ถ้าคุณยิงเข้าเป้าทั้งหมด 8 นัดก็เอา8คูณ90 เข้าไป นั่นคือ damage เฉลี่ยนะครับ มันก็ได้ประมาณหนึ่ง แต่ว่าต้องยอมรับเรื่องหนึ่งว่าเป็นรถที่ยิงมันมากๆนะ กดยิงคาได้เลย แล้วก็ซอยตัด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 เพราะว่าโหลดระหว่างนั้นเนี่ย1วิเท่านั้นนะครับ ซอย8 8 นัดนี่คือ 8 วินี่จบแน่นอนนะ แต่ว่าจะเข้าหรือไม่เข้าอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ก็เลยจะใช้ลูกทองกัน เพราะว่าลูกทองมันเจาะ 195 นะครับ เจาะดีแล้วก็ลูกกระสุนวิ่งเร็วนะครับ วิ่งเร็ว แล้วก็ค่อนข้างจะตรงไม่ค่อยย้อยไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่นะครับ การเบี่ยงเบนโดยเบื้องต้นให้มา 0.37 นะครับ แต่ว่า เรื่องนี้ เรื่องการเบี่ยงเบนเนี่ยไม่ต้องไปสนใจมันมากนะเพราะเวลาเล่นจริงๆเนี่ยมันปลิวนะครับ ด้วยปืนที่มีขนาด 57 มิลเนี่ยมันก็จะแบบปลิวๆหน่อยนะครับปลิวๆหน่อย แล้วก็ aiming time อยู่ 2.3 ก็ aiming time ก็ ติด นานนิดหนึ่งติดนานอยู่นิดหนึ่งนะครับเล็งนานนิดหนึ่ง มาดูในส่วนของลูกกระสุนนะลูกกระสุนถ้าเป็นลูกปกติเนี่ยวิ่งอยู่ 1,100 ส่วนถ้าเป็นลูกทองเนี่ยวิ่งอยู่ 1,400 ความเร็วลูกกระสุนค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าติดปัญหาเรื่องปลิวนั่นแหละที่บอกนะครับถ้าระยะไกลเนี่ยสไนไม่ดีนะครับคันนี้เหมาะกับการเข้าไปล้วง เข้าไปแฟรงค์ด้านข้างขนาบข้างอะไรอย่างนี้ซะมากกว่านะครับ แล้วก็เปิดให้ได้ passive ได้แล้วก็สามารถวิ่งเปิดได้แต่ว่าวิ่งเปิดเนี่ยควรจะใส่เทอร์โบแบบผมเนี่ยน่าจะดีนะน่าจะดีอยู่นะครับก็มุมกดคันนี้อยู่ -6 นะมุมเงย 12 มุมกดไม่ค่อยดีเท่าไหร่มุมกดก็กลางๆส่วนมุมเงยนี่ค่อนข้างแย่นะครับ12เท่านั้นนะก็มันก็จะลำบากตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ Aiming Time ตอนนี้ของผมเหลือ 2.0 นะครับแล้วก็การเบี่ยงเบนเหลือ 0.32 แต่ว่าอย่างที่บอกนะว่าลูกมันปลิวไปพึ่งพาไอ้เรื่องของความแม่นยำอะไรเงี้ยยากอยู่นะครับ DPM ตอนนี้มี 1,952 ก็ DPM ใช้ได้แต่ว่า นั่นแหละเรื่องของเรื่องคือมันยิงไม่ค่อยเข้าเป้ายิงไม่ค่อยเข้าจุดนะครับ คันนี้มีเลือดอยู่ 890 นะครับอันนี้ผม อัพตัว field mod ด้วยนะครับ มันก็เลย มีอะไรที่มันไม่ใช่มาตรฐานนะอันนี้เลือดผมอยู่ 890 เกราะบางๆครับเกราะ 50 40 50 ประมาณนั้นพรางตอนนี้ 35 เอาช่องสุดท้ายถ้าใครไม่ใส่เทอร์โบก็ไปใส่พรางใส่อะไรก็แล้วแต่นะแล้วแต่แต่ละคนเลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมแนะนำก็คือตัวปรับเสถียรแน่นอนนะครับปรับเสถียรแน่นอนเลย แล้วก็ระยะมองตอนนี้ผมมองอยู่ 483 มองดีอันนี้คือผมเน้นมองเลยนะครับเน้นมองเลยแล้วก็วิ่งเปิดได้อะไรประมาณนั้นนะครับประมาณนี้นะ ก็ ข้อดีของมันคือยิงมันนะครับยิงมันจริงๆนะข้อเสียคือเจาะน้อยยิงไม่ค่อยเข้า <laughs> ยิงมันแต่ยิงไม่ค่อยเข้าวันนี้ก็มีเกมมาฝากกัน2เกมเหมือนเดิมลองไปดูซิว่าในยุคนี้เนี่ยคันนี้เนี่ย 1,200 เนี่ยอย่างน้อยเลยนะ 1,200 คุ้มไหมกับการที่ซื้อมาเพราะว่าวันที่เอามารีวิวนี่ มันเลิกขายไปแล้วนะครับแต่ว่าถ้าใครซื้อมาแล้วเนี่ยก็ดูคลิปนี้ได้นะครับลองไปดูกัน2คลิปครับเชิญชมครับ ในเกมแรกครับผมอยู่ใน map <laughs> Overlord นะครับ Overlord อันนี้จำไม่ได้จริง Overlord นะครับก็ อยู่ในห้อง tier 6 tier 7ผมเกิดทางฝั่งเหนือ วิ่งโฉบๆขึ้นมาตรงนี้ครับช่วยเขาเปิดนะครับ โดนเห็นครับ อันนี้คือผมใส่เทอร์โบมานะมันก็ ออกตัวอะไรก็ตามนี้ฮะตามที่เห็น มีจอนข้างละ3คันเลยนะครับข้างละ3คัน จอนเยอะเป็นพิเศษ ในเกมนี้ ไฟติดครับมีคนยืน passive อยู่นะครับ เรามองไม่เห็น อ่ะเพื่อนเห็นเบรเทดแพนเทอร์ ด้านหน้านะครับคือมี LT ข้างละ2นะครับ LT tier 7คันหนึ่งแล้วก็ tier 6คันหนึ่ง ผมก็ฉีกมาเล่นทางฝั่งตะวันออกครับฝั่งนี้ มีเพื่อนยืนอยู่คนหนึ่งเป็นสตีฟฟัง74ลองขยับเข้ามาตรงนี้ครับ เจอ VK ครับ2801ครับ ซอยครับผมหาหินหลบแล้วก็ดักซอยครับเดี๋ยวให้เพื่อนช่วยยิงนะให้เพื่อนช่วยยิง ทางนี้ เบเทรดเขามาช่วยนะ โอเคครับเพื่อนมาช่วยยิงได้อยู่นะซอยครับหนึ่งนัดแหมไม่เข้านะไม่เข้าอันนี้ผมใช้ลูกธรรมดานะลูกธรรมดาอยู่ ได้มาหนึ่งนัดครับ เขาแรงอยู่นะนัดหนึ่งนะเนี่ย100 กว่านะผมก็ซอยครับเพราะเขายิงแล้วโอเคครับได้อยู่ครับ ได้มา1 kill ครับแต่ว่าเลือดลดไปครึ่งหลอดนะครึ่งหลอดเลยแล้วก็ได้ position ตรงนี้มาด้วย โหลดใหม่ครับโหลดตอน magazine นี้เร็วอยู่นะครับเร็วอยู่ ผมบอกให้เพื่อนช่วยครับให้เข้ามาสักนิดนึงนะครับดันเข้ามาเลยนะครับ เผื่อจะเจอจอน3คัน เพื่อนไม่ตามมาเพื่อนนิ่งมากเลย เข้ามา flank ด้านหลังได้นะตอนนี้สกอร์1-3ทางฝั่งตะวันตกนี่เขาแบบโอ้โห บวกกันยับนะบวกกันยับ ผมค่อยๆไปครับเจอแล้วเบเทรดแพนเทอร์ ล็อกเป้าก่อนปล่อยเป้าแล้วก็ยิงครับเนี่ยเห็นไหม มันก็จะมีความปิวหน่อยนะเพราะว่า หลังจากยิงแล้วอะเป้ามันบานตะไทยเลยนะครับ แล้วด้วยความที่มันโหลดต่อนัดเร็วอะ aiming มันไม่ทันนะครับ aiming มันไม่ทันเพราะฉะนั้นตัว ปรับเสถียรเนี่ยมันช่วยได้นะครับ ค่อยๆขยับเข้ามาครับจอนอยู่ข้างล่างนะจอนอยู่ตรงชายหาด เห็นยิงขึ้นมาอยู่1-5ครับเกมนี้โอ้โห ทางตะวันตกนี่เขาดันยับเลยนะส่วนฝั่งนี้เนี่ยเราควรจะดันเพราะว่า เราได้เปรียบอยู่ ฝั่งนี้นะเพราะว่าเขามีน้อยไงเขาไปดันทางนู้นกันหมดฝั่งนี้ก็เลยน้อย ผมขึ้นมากะว่าจะมาวนเบรเทดแพนเทอร์จากตรงนี้นะครับ จะเอเจอแล้วล็อกเป้ายิงครับ1นัดเด้ง2นัดเข้าครับแล้วก็ซอยครับ ซอยยับยับซอยยับยับโอเคได้อยู่ครับ reload ใหม่ครับ reload ใหม่ นี่มันเป็นตัวล้วงเลยนะมันเป็นตัวล้วงเลยถ้าระยะขนาดนี้สบายอยู่แล้วครับ มันเข้าเป้าง่ายอยู่แล้วเพราะว่ามันล้วงได้นะครับแต่ว่า ถ้าระยะไกลๆก็มีปิวๆหน่อย กลับมาที่เดิมครับเพราะว่าตรงนี้มี P43 เทียอยู่4-7 สกอร์ตอนนี้ ผมพยายามหา P43 อยู่นะ นี่อยู่นี่ครับ เขามีเลือดอยู่600กว่า620ล็อกเป้าแล้วก็ซอยครับ เด้งเด้ง เด้งโอ้โหเด้งโอ้โห นี่ผมใช้ลูกทองอยู่นะ ออกครับต้องรีบออกครับอุ้ยรอดไปนะเกือบไปเกือบไปวิ่งออกกันครับเห็นไหมว่ามันแบบว่าไม่ได้คล่องตัวขนาดนั้นนะโอ้โดน CMCD ยิงมา1นัด100กว่าเลยนะครับ นี่ขนาดใส่เทอร์โบนะ มันก็จะแบบอืดๆนิดนึงติดอืดๆนิดนึงนะครับ มา CMCD ล็อกเป้า1นัดโอ้ย ไม่เข้าครับไม่เข้าครับ อย่างนี้ไม่ค่อยดีครับ มาแล้วก็จัดครับ ซอยครับเอาให้ยับเอาให้ร่วง <laughs> มันยิงมันตรงนี้แหละนะโอ้โหจอนครับโดนจอนมา140ผมโหลดโอ้โหอีกนัดหนึ่ง23ยังดียังไม่ตายนะ เกือบตายอยู่เกือบตายอยู่ตอนนี้ตันครับ ดีว่า VC 44นี่เขาไม่คิวผมนะเขาไปจ้องอีกคันหนึ่งอยู่ เกือบตายครับเลือดเหลืออยู่แค่31เท่านั้น โอ้ จอนอยู่นั่นครับจอนอยู่นั่น ผมเก็บจอนกันเลยครับ จอน tier 6 tier 7นี่คือแบบ ตัวดีเลยนะฮะเห็นแล้ว2คันนะครับเอาคันที่แบบเห็นเต็มๆครับ1นัด2นัด3นัด4นัดเรียบร้อยครับ คันนี้ครับ1นัด2นัดไม่โดน3นัดไม่โดน4นัดไม่โดน โดนนัดเดียวครับแหม10-11ครับ4 kill ตอนนี้4 kill โอ้โหเพื่อนไปหมดแล้วครับเพื่อน T78 ตรงนี้ครับคันหนึ่ง แล้วเขาก็จ้องอยู่ด้วยนะ ผมหา ที่แจมๆกันนะอ่ะ เห็นไหมเอ่ย ลองบลายครับ หายไปไหนแล้วหายไปไหนแล้ว เพื่อนไปหมดแล้วครับโอ้ตอนนี้เหลือผมกับจอห์น GW Panther เท่านั้นนะฮะ T78 นี่ใกล้ตายแล้วนะ มีคนไปแคปครับ อ้าวเจอแล้ว T78 ล็อกเป้ายิงเรียบร้อยครับ จอห์นอีกคันนึงครับ GW Panther ครับของเขา มาแล้วอุ้ยดี ที่ไม่โดนนะ ติดแค่ตันนิดเดียวนะ เก็บก่อนเลยดีกว่าไหม แต่ว่ามีคนแคปอยู่ มีเวลาไป reset อ๋อเขาออกฮะออกแคป1คนนะครับ ก็ T150 นะ แล้วก็ T29 นี่ไงเจอฮะเจอ T29 ผมชี้เป้าครับให้เพื่อนช่วยยิง สวยครับแต่ว่าได้มาแค่168เท่านั้นนะครับ แล้วอีกคนหนึ่งที่แคปอยู่คือ T150 นะครับผมต้องอ้อม T29 ไปหน่อยนะฮะเพราะว่า T29 นี่พุ่งมาหาผมทางนี้เลย แล้วลูกกระสุนนี่จะหมดอยู่แล้วนะครับ คือเหลือเซตเนี่ยที่โหลดอยู่เนี่ยแล้วก็เหลือลูกธรรมดาอีก4นัดเท่านั้นนะโอเคครับ ผมเห็น T150 แล้วจอน ทีมผมเขาก็ยิง reset ไปได้นะก็โอเคอยู่ วนกลับมาใหม่ครับ เอา T150 ก่อน ผมบอกเพื่อนนะเอา T150 ก่อน เห็นแล้ว1นัดอุ้ยโดนด้วยนะ โอ้ยโดนด้วย2นัดโอ้สุดยอดมากสุดยอดมากแล้ว T29 อยู่ตรงนู้นครับ T29 อยู่ฝั่งนู้นครับ อุ้ยจอนอุ้ยจอนเฉียดเฉียดเฉียดไปหน่อยเดียวจอนอยู่ข้างล่างครับจอนอยู่ข้างล่างครับผมลงไป รวบจอนกันเลยดีกว่านะครับส่วน T29 นี่ ไม่น่ายากนะครับเอาจอนก่อน จอนอยู่ข้างล่างเมื่อกี้ยิงมาจากล่างนะ จะเอ๋เจอแล้วหนึ่งโอ้โหแล้วโหลดอยู่นะยังโหลดไม่เสร็จ ยังโหลดไม่เสร็จอุ้ยโดนมา21โอ้โหชนอันนี้อีกรอโหลดแป๊บนึงรอโหลดแป๊บนึง โอเคครับเหลืออีกคันนึงครับลูกกระสุนอีก3นัด นัดหนึ่งหาไม่โดน2นัดไม่โดนเหลืออีกนัดเดียว ได้มา83ครับต้องโหลดใหม่ครับเหลือลูกกระสุนอีกแค่6นัดเท่านั้นแล้วจอเราไปแล้วนะจอเราไปแล้วด้วย โอ้โหลูกกระสุนเหลือแค่นี้นะครับเหลือแค่นี้จริงๆโอ้เรียบร้อยเรียบร้อยนะโอ้น่าเสียดายจริงๆแม่ เกมนี้นี่ <laughs> ลำบากลำบนจริงๆ ในเกมแรกมาถึงนี้ก็มันเลยนะ <laughs> แบกกันเลยทีเดียวแต่ว่าก็ไม่ไหวนะครับแม่โหลดกระสุนอยู่ด้วยลงไปเมื่อกี้ก็เอ็มแตกไปครับในเกมแรกแล้วก็ได้เหรียญปัสกูชี่นะครับทำลายอาร์ตี้2คันใน1 battle นะครับใน1เกม แล้วก็เหรียญ Top Gun นะครับ kill 6คันตั้งแต่6คันขึ้นไปก็จะได้ Top Gun นะครับผม kill ไปทั้งหมด7คันได้เงินมา130,000ค่า ประสบการณ์ 5,452 นะครับเงินได้138,000ก็ได้138,000แต่ว่าเดี๋ยวไปดูกันว่า ใช้ลูกทองไป ใช้ลูกกระสุนเกือบหมดนะลองดูว่าค่าซ่อมด้วยลองดูว่ามันจะคุ้มไหมนะครับยิงไปทั้งหมด 2,645 damage นะครับ7 kill ด้วยกันแล้วก็ค่าประสบการณ์ดิบๆ 1,000 กับ 69 อันนี้คือแพ้นะมันก็เยอะอยู่ถือว่าเยอะอยู่ยิง50นัดเข้าเป้า38นะครับคือแบบปิวออกเยอะมากนะปิวออกเยอะมากคืออย่างที่บอกว่าพอยิงไปแล้วเนี่ยเป้ามันบานพอบานปุ๊บเนี่ย มันโหลดเสร็จแล้วแต่ว่า aiming อ่ะมันไม่ทันนะครับมันก็เลยแบบว่ายิงออกไปเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยจะโดนถ้าแบบกดรัวๆแต่ถ้าระยะใกล้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับก็เลยต้องใช้ตัวปรับเสถียรมาช่วยนะครับ เข้า38นัดเจาะเกราะ33เจาะเกราะก็ ถ้าด้านข้างด้านหลังไม่มีปัญหานะครับด้านหน้าก็ลำบากนิดนึงนะครับแล้วไม่รวม 2,600 แล้วก็มี assist อีก 1,500 นะครับบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อมไป 4,000 นะฮะ 4,400 ค่ากระสุน 96,000 ยุทธปัจจัยอีก 6,000 ก็เหลือเงินมาใช้ 31,000 ก็ยังได้อยู่นะยังได้อยู่แต่ในเกมเนี้ยผมทำคะแนนได้ดีไง ทำคะแนนได้ดีแต่ว่าดูที่ค่ากระสุนเนี่ย 96,000 ก็เอาเรื่องอยู่นะเกือบเกือบแสนนะเกือบเกือบแสนเพราะว่า มันเล่นคันนี้มันต้องใช้ลูกทองอยู่นะ ไม่ใช้ลูกทองก็ลำบากลำบากลำบากเลยล่ะ นะก็ต้องยอมรับนิดนึงว่าถ้าจะเล่นคันนี้ก็ควรจะพกลูกทองไปด้วยนะครับอย่างผมก็เอามาเยอะกว่าลูกปกติหน่อยนะครับมันก็มีประสิทธิภาพที่ดีแต่ว่าเปลืองบอกเลยว่าเปลืองนะครับอ่ะไปดูอีกเกมหนึ่งเกมที่2ว่าจะเป็นไงเชิญชมครับ ในเกมที่ 2 ผมอยู่ในแมปช่องเขาผ่าน ผมเกิดทางฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือ นะครับ อยู่ในห้อง tier 7 tier 8นะฮะในเกมนี้เจอ tier 8ผมก็ มาเปิดให้เพื่อนตรงนี้เลยครับ อยู่ในพุ่มนะครับ มีจอนข้างละ 2 คัน แล้วก็ LT ข้างละ 2 คันด้วยกันนะครับ LT ก็เป็น tier 7ทั้งคู่เลย อ่ะ LT เพื่อนในทีมของผมก็ 1375 วิ่งลงไปข้างล่างเลยฮะ ผมก็ยืน passive ตรงนี้ครับ เอาชี้เป้าครับ เห็น IS แล้วเพื่อนยิงกันยับเลยฮะเห็น IS 3 เห็นโอนิด้วยนะครับแหมน่ายิงจริงโอนินี่แบบคันใหญ่ๆอย่างนี้นะฮะดูยิงแบบ โอ้โห มันจริงๆนะครับ มันจริงๆ ก็ตอนนี้ชี้เป้าได้มา 1,900 นะครับ 1,900 แล้วเพื่อนเข้าไป เกาะตรงนู้นเกือบตายนะเพื่อนไม่รอดแน่เลยนะฮะเรียบร้อยครับ เรียบร้อย ไม่น่าลงนะฮะคือไม่น่าลงจริงคือถ้าไม่ใช่สายแบบคล่องตัวพิ้วๆพวกล้อยิงล้อยางนี่ไม่น่าลงนะครับ ลงไปตรงนั้น มันโอกาสตายสูง โอกาสตายสูงนะตอนนี้ก็เหลือแค่ผมคนเดียวที่เป็น LT ของฝั่งนี้นะครับ ก็ตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ ตอนนี้ก็หาอะไรเล่นละอ่ะเจอครับ 1375 แล้วก็เพื่อนยิงให้นะครับ ตรงนี้เห็น IS อ้าว ได้ด้วยนะ <laughs> ได้ด้วยนะล็อกเป้าหันไป snap ยิงได้ด้วย ได้มา1 kill ครับ โหลดใหม่ครับ ว่างครับ ไม่รู้จะทำอะไรครับ วิ่งไปวิ่งมา คือถ้าเป็น map แบบนี้นะครับ คือต้องการ spot เรา spot ไปแล้ว จังหวะ spot หมดแล้ว คราวนี้แหละก็ไปช่วยทีม ทำ damage ไปหรืออะไรไปนะตรงนี้เห็น T71 CMCD นะ ผมมาดักรอตรงนี้นิดนึง เผื่อเขาจะขึ้นมา แต่เหมือนเขาจะวิ่งออกไปนะ วิ่งออกไปผมก็ขยับเข้าไปอีกนิดนึงนะ แล้วก็ ถ้าเขาวิ่งกลับมานี่ก็ยิงได้ครับ ซอยได้ ซอยได้อยู่ รอครับ ตอนนี้ทางฝั่งเหนือก็เดฟครับ ตรงข้างล่างในร่องตรงนี้ก็เป็นของเขานะครับมาแล้ว1นัดครับ2นัด3นัด ได้มา3 4นัด แน่ เขาก็โหลดเร็วนะ ผมต้องออกครับ เพราะว่าเดี๋ยวจอลง เดี๋ยวจอลง รอโหลดครับ อยู่ในแมปนี้เป็น LT ก็ต้องหายิงอะไรที่มันบางๆเหมือนกันนะครับยิงรถบางๆเหมือนกันรถเร็วเหมือนกันอะไรอย่างนี้นะครับเล่นกับ LT ด้วยกัน ยิงง่ายกว่าครับอ่ะเขาหนีครับ CMCD ล็อกเป้า1นัดไม่โดนครับไกลๆโดน1นัด มีจุกแม่ พิ้วจริงๆพิ้วจริงๆยิงก็ไม่ค่อยอยากเข้า <laughs> เมื่อกี้ได้มาไม่รู้ได้มากี่นัดก็ไม่รู้นัด2นัดนะจาก8นัด <laughs> จาก8นัดนะ สกอร์ดูดีครับตอนนี้6-3ไม่ได้ครับ6-3ครับดันครับ เอ้ามีคนอยู่ตรงนี้ครับโปเกโต้46อยู่หลังหิน เดี๋ยวต้องไปช่วยเพื่อนซะหน่อยล็อกเป้ายิงครับ2นัด3นัดเป้านิ่งๆแบบนี้ได้อยู่ครับ อีกนัดหนึ่งเรียบร้อยครับซอยยับเลยคราวนี้พอมีโอกาสซอยนี้ซอยยับเลย นะ ได้อยู่ได้อยู่ ถ้าเป็นเป้านิ่งนี่สบายครับแล้วตรงนี้ RHM b o s i โอ้โหจอนเขาเล็งผมนะ1นัดเข้าไป2นัดเข้าไปไม่โดนครับ3นัดโดนครับ4นัดโดนครับโอเคครับ โหลดใหม่ครับ ลูกทองนะฮะเพราะว่าตอนนี้ลูก AP เหลือแค่2นัดแล้ว อุ้ยไอซู152ครับ ดียังหลบทันนะ เหลือไอซู152สตูเลอร์อีมิวแล้วก็จอนอีก2คันจอนเหลือคันเดียวเท่านั้นนะครับ ผมก็รวบเลยครับไอซูใช่ไหมหมุนไม่ทันแน่นอนนะผมก็รวบเลยครับ รวบเลยครับรวบเลยครับอีกนัดหนึ่งครับเรียบร้อยครับ แล้วก็หนีครับโหลดใหม่ครับ โหลดใหม่สิครับ <laughs> คันสุดท้ายครับ จอนครับ GW Panther ครับไม่ทันแล้ว รวดเร็วในเกมนี้รวดเร็วได้มา3คิวนะครับแล้วก็ชี้เป้าพอสมควรนะครับเดี๋ยวไปดูคะแนนกัน ในเกมที่2ก็ได้เลข1มานะครับได้เหรียญโอลิกมานะครับทำลายTD ด้วย light tank นะครับ2คันด้วยกันใน1 battle ใน1การรบนะครับได้เงินมา 140,000แล้วก็ค่าประสบการณ์ 8,707 นะครับ ผมได้เงินเยอะเพราะว่าในเกมนี้ผมกด boost ด้วยนะครับผมกด boost เสริมไปด้วยยิงไปทั้งหมด 1,955 นะครับ3 kill ด้วยกันแล้วก็ค่าประสบการณ์ดิบๆ 1,382 ยิง 33 นัดเข้าเป้า 25 เจาะเกราะ 24 นะครับ ในเกมนี้ก็ยิงน้อยกว่าเกมแรกนะ เพราะว่าไม่ได้แบกไม่ได้อะไรก็คือเล่นปกติเลย damage ก็คือปกตินะครับ ประมาณ 1,900 2,000 นี่ก็คือทำได้ไม่ยากนะครับทำได้ไม่ยากเท่าไหร่ แต่ว่ามี assist ในเกมนี้ 3,000 กับ 76 ด้วย assist ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ก็ได้เงินมานี่หักค่าซ่อมไป 2,000 นะครับ ค่ากระสุน 54,000 เพราะว่าใช้กระสุนไปประมาณครึ่งหนึ่งเกินครึ่งด้วยแหละนะฮะ54,000 แล้วก็ยุทโธปัจจัยอีก 3,000 ก็เหลือเงินมา 81,000 ที่เยอะเพราะว่าผมกด boost นะผมได้ boost มาอีก 46,000 นะอันนี้ผมเปิด boost เอาไว้ ถ้าไม่เปิด boost ผมก็จะเหลือประมาณ 40,000 นะครับ ก็ได้อยู่ได้อยู่นะได้อยู่เก็บตังค์ได้อยู่นะครับ แต่ว่าต้องทำคะแนนดีๆหน่อยนะก็เป็นรถที่ยิงมันคันหนึ่งเลยนะยิงมันมากๆนะเวลาเข้าไปล้วงอะไรอย่างเงี้ยกดยิงค้างได้เลยนะมันสับยับเลยนะก็ยังเล่นได้ดีอยู่นะแต่ก็ยังติดเรื่องของการออกตัวช้าอะไรประมาณนี้นั้นนิดนึงแต่ถ้าใครแบบว่าไม่ได้ติดใจอะไรตรงนั้นก็แล้วแต่จะไปใส่อะไรก็ได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่แนะนำก็อย่างที่บอกคือปรับเสถียรนะครับปรับเสถียรนี่คือแนะนำเลยก็ AMX 1357 คันนี้นะครับ ตอนนี้ที่เอามาขายก็ 1,200 นะครับอีกแพ็คหนึ่งก็ 2,000 นะครับคุ้มหรือเปล่านี่ก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่าคุณมีตังค์เยอะแค่ไหนนะครับถ้าคุณรักคุณชอบก็ยังไงก็คุ้ม 1,200 นะครับสำหรับผมมองว่า แอบแพงไม่แอบแพงละแพงเลยล่ะ <laughs> แพงเลยล่ะนะมันก็ไม่ค่อยคุ้มสำหรับผมสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่า กับคนอื่นที่มีตังก็อาจจะแบบก็ใช้ได้นะโอเคอะไรอย่างนี้นะวันนี้ก็เอามารีวิวให้ได้ชมกันสำหรับ AMX 1357 คันนี้นะครับ LT Tier 7 ของฝรั่งเศสนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky TV ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ Nicky ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ